โอเคพี่
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา สอนวิธีการใช้งานนะครับเป็นถุงชนิดชิ้นเดียวของยี่ห้อ Ai care นะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับมีตัวตัดแป้นนะครับตัวกรรไกร ปากกานะครับแล้วก็ตัวแผ่นวัดขนาดนะครับ การเริ่มต้นเลยนะครับเราจะใช้วิธีการ ใช้แผ่นวัดขนาดนะครับวัดไปที่ตัวรูเปิดทวารเทียมนะครับในลักษณะแบบนี้ และเราจะต้อง ทำการกำหนดทิศทางของตัวแผ่นวัดขนาดด้วยนะครับก็คือ อาจจะใส่ลูกศรไว้แบบนี้นะครับ ในตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็ทำการ วาดลงไปบน แผ่นวัดขนาดนะครับว่า ตัว รูเปิดทวารเทียมของเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใช้กรรไกรที่เราเตรียมไว้เนี่ย ตัดนะครับ ตัวแผ่นวัดขนาด ตามที่เราวาดเอาไว้นะครับ ให้พอดีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็อาจจะมาลองทาบลงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็หยิบตัว ถุงชนิดชิ้นเดียวขึ้นมานะครับแล้วก็ทาบลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวปากกา นะครับ วาดลงไปบนแป้นตามขอบที่เราตัดเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ และเราใช้ตัว อุปกรณ์สำหรับตัวตัดแป้นนะครับ ตัดระวังด้วยนะครับขั้นตอนนี้เพราะว่าถุงชิ้นเดียวเนี่ยจะมีตัว ถุงชิ้นเดียวเนี่ยจะมีตัวถุงติดมาด้วยเนี่ยถ้าสมมุติเราไม่ระวังเนี่ย ตัวตัดแป้นจะเข้าไปเกี่ยวตัวถุงนะครับทำให้ตัวถุงขาดเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับ ครับวิธีการก็คือ เราใช้ วิธีการตัดลงไปแบบนี้นะครับ ตามขนาดที่เราวัดเอาไว้ อย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการปุ๊บนะครับเราก็ใช้มือ ตกแต่งขอบแป้นที่เราตัดนะครับเล็กน้อย เพื่อไม่ให้มันเกิดความคมนะครับ นะครับแล้วเราก็ลอกตัวพลาสติกแปะแป้นออกนะครับแล้วเราก็แปะลงไปที่ตัวสโตมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ รีดให้ตัวแป้นเนี่ยเรียบนะครับ แบบนี้ อย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็ เราก็จะได้ ตัว ถุงชิ้นเดียวที่ติดอยู่บน ตัว ช่องเปิดทวารเทียมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการ ติดคลิปนะครับเข้ากับตัวปากถุงนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกนะครับเราเอาคลิปทาบลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการ ติดตัวคลิปได้เลยแบบนี้นะครับโดยให้ตำแหน่งของบริเวณโค้งเนี่ยนะครับโค้งเข้าหาคนไข้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเรากลับตัวคลิปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็พับตัวถุงเนี่ยสองรอบแบบนี้นะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้ตัวถุงเนี่ยมีการรั่วไหลออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ position เดียวกันก็คือส่วนที่โค้งเนี่ยเข้าหาตัวผู้ป่วยนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ